สบายดีสวัสดีพี่น้องพาเล่นกับเด็กๆจ้ะ เบิ่งเบิ่งนะ เบิ่งหลายคนเบิ่งนะ เบิ่งมึงนะพวกชิ่งเป็นชิ่งชายชิ่งได้นี่เลี้ยวเลี้ยวเอาสิไปทางไหนเลี้ยวเบิ่งเบิ่งผู้เอ้ยกันตอดแอดพาดอย่าเช็ดรถมาดิโจกดากคนแท้มันนี่ มันนี่อากาศหนาวหนาวพี่น้องเอ้ย หนาวแฮง อืม นี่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  นี่ มิวกี้ขับรถชิ่งเนาะ ชิ่งขนาดเลย เอออ้าย ตกเด้อต้น มิวกี้ขึ้นรถชิ่ง เอออ้ายขึ้นตกเด้อตกเด้อ อืมตกเด้อ เออตกเด้อ สบายดีปะลุงดูสบายดีสบายดีช่วยๆ โอ้โอ้สิตก <laughs> หูไว้อะไร เออ อืม ฮั่น ฮั่น เบิงนะเอาอันนี้ถังดากชูก่อนเบิง นี่เลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวเออเลี้ยวเอาขาขึ้นลูกเอาขาขึ้น อืมผู้ไปเอารถคันน่ะผู้มาไปผู้ตารางเฮือนผู้ ปั้นเบิงเดือดเดือดตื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 ดเบิงไหลผู้ชาวน้อยผู้ชาวน้อยผู้ชาวน้อยจะไปใช้ผู้ชาวน้อยตึง ดอนแล้วเอาอะไรก็ได้ เอาดึกหมวกคอยทิ่มให้ยัง อ้ายว่าแม่นเอื้อย อืมลมแห้งหนาวพี่น้องเอ้ย สิเลี้ยวไปทางไหนเบิง พาลินกับชายชิงนี่ ไปใช้ไอ้น่ะ เอ้ย ไปใช้เด้อันนี้นะ ขับไปลูกขับไป เบิง หมุนเสดากคนก่อนหน้าเบิง ระวัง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  เอ้าดอนปึ่งโลด ดอนปึ่งโลดไปถอยถอย โง่กลับโง่กลับ เออ เออกอดแอวกอดแอวไอ้ เออค่อยใช้เปลี่ยนใจไปขึ้นน้ำอ้ายแหละพวก เออใช้ขึ้นน้ำอ้ายแล้วมิกกี้ขึ้นผู้เดียว ปั่นไปมันคายังลูกมันคายังอะไรในตีนมันหัน แต่ละมือแต่ละเดย์ มองหุ่ง กำลังมาก หุ่งตัวมันล่มอะไรพี่น้องเอ้ย ระวังตำก็เด้อ กงมาเคียงทิ่มขว้างสูงใหญ่เฉยนี่ จะหนักบักทิ่มละ จะเอ เอาเอา เอาเอา ไอ้แค่หมวกมาลูก ขี้มูกฮะ ห้าปีแต่ว่าต้น ปั้นปั้นปั้น สองปี <laughs> ห้าปีแล้ว อืม อืม ไป นั่นขาละมาบ่ได้แล้วอ่ะนะ ไอ้ต้นนี่บ่มีแห้งปัดทำมิวกี้มิวกี้มีแห้งนะวุ่นวุ่นวุ่น ถอยถอยกลับถอยกลับ เออเออเก่งเนาะ เออไอ้เก่ง ไอ้ค่ะผู้ไว้เธอได้เช้านะแต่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  ผู้นี้บ่ไว้บ่ได้ผู้นี้ <laughs> แห้งบ่หลายทำมิวกี้มิวกี้แห้งหลายหลายเด้ บ่ต้องมาทางนี้เด้อนี่ขี่วนแถวนี่แหละนี่บ่ต้องไปทางนั้นมันแคบ เลี้ยวเออ ปั่นไล่กัน หนาว ลมแห้งเลย เอ้ามึงเนี่ยผู้ ผู้ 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 ผู้จะได้มาบ่ได้บ่ได้ไปเอาเด้อให้ที่รู้ไปเอาแท้รู้แล้วแท้ โอ้คนไป โง่โง่โง่ ไว้เถอะได้อันนี้แห้งลายแท้เนี่ยพลังสร้างเลย พวกเนี่ยพี่น้อง ขนาดพอใช้อัน ขึ้นนะพอก็ยักปั่นวุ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 ่น เบิ่งดอกม่วงกกได้ก็ได้ โอ้ หนุกอดีหลายหลายในเฮือนหนุกน้อยตัวนี้ บ่ต้องมาทางนี้โอ้ยชื่อคมคอยปากกลับกลับ กลับลูก มาทางนี้แหละก็กลับบ่ได้แล้วก็เอิ้นหมูสไลลบเลยแค่ขั้นไปเอาแล้วมันไกลโพดไว้กลับเด้อ อ้าว สองไอ้น้องอะนะ ขึ้นแต่น้ำหมูแล้วนะฮะขี้ข้านปั้นพูดน้อยๆนะฮะ ไม่ยังว่าเกิกเกิก อย่างโอ้นี่มันเข้าอันนี้นี่อย่าเพิ่งปั่นเด้อ นี่เดี๋ยวพ่อมันจังบ่อยากไป นี่เดี๋ยวเอาอันนี้มันออก ดิ้วก็หลุดกงมันนี่ อืมเจ้ามันยังกระแตกกระแตก อืมอืมอย่ามันอย่ามัน อย่าดึงมันลูก อืมขึ้นลูกขึ้นพลอยปั่นมือปั่นมือขึ้น อืมขึ้นดีๆขึ้นดีๆอย่าหน่อยตกเขาขึ้นดีๆ อย่าพาไปสบายดีปะลุงก่อนอย่าพาปั่นเด้อต้น สบายดีช่วยๆสบายดีช่วย
กูตา
เออไปไปไปไอ้ต้นปั่น เก่งแล้ว เมื่อกี้นี่ให้เพิ่นสบายดีเพิ่นอันนั้นเด้ <laughs> คาอีกแล้วเช้านะ เพิ่นสิตกรถกิน เออเห็นบอกอ้ายบอกข้ากะยู่เอา อืมยู่เอาติล่ะ อืมให้ไอ้ต้นยู่ให้ไป เออ เออฮะไอ้ต้นจักความและไอ้ต้น ฮะ อ่า พี่เอาโง่นานมาพี่ไปทางนั้นบ่ได้ดอกมันแคบ เออโง่หนามันมา มันแคบไปทางนั้นนะ เออ เออ อ้าวไปเอา โง่เขาเจ้าแบบนี้ อืม
นี่นี่มูเขา
อืมงูเข่าเอองูเข่าแม่นแหละ ถอยมาก่อนเออ เออโอ้โตอย่าพามิวกี้อย่าพาเจ้าอย่าพามา หาไอ้ต้นงูก่อนโอ้ไอ้ต้นเก่งเลย ห้าปีเลยพี่น้องเอ้ยแต่โตคนน้อยสิ ไปเลย ไปมิวกี้
ป้าใช่ป้าป้า
แม่นใช้ไปปะแล้วไปนะแม่เจ้ากับปั่นนะแม่
ใช่ป้าป้านู่น
เออ
ใช่ป้าป้า
เออไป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 ให้มันทัน
ใช่ใช่มัว
อืม
ใช่มัวเดียว
เออใช้เมื่อแล้ว
ใช่มัวเดียว
อืม
ใช่มัว
อืม
น้ำใช่มัว
เงินใช้มือ สบายดีปะลุงก่อนสบาย
นี่คือไปหาใคร
อืม กี่ไปหาใส่เพิ่นวะ โอ้ ไฟเด้อเเอา เอาเห็นยังลูกอะไร ไปไปช่อนมิวกี้ไป ไปช่อนท้ายน้ำมิวกี้ไปแม่สิไหลทางก้นไว้ ทูเหือนเออบอกปะลุงบอกปะลุงนะไหม อ๋อตัดหญ้าบอกปะลุงนะไหม ปะลุงสะ ตัดหญ้าเด้อสะ อ่ะ เอาเอาเบรกลูกเบรกเบรก ตัดหญ้า สบายดีช่วยๆให้เบิ่งดูเห็นอะไรสบายดีช่วยๆงามๆหนุ่มมือ เออปลาตัดหญ้า อืม อย่าเฮ็ดลูกมันจะถึกอ้ายเอ้ามันจะถึกรถรถจิเพ อืม เออ ให้น้องขึ้นน้ำแน่ ให้น้องขึ้นน้ำแน่ ให้น้องขึ้นน้ำแน่ขึ้นขึ้นขึ้น อย่าขึ้นน้ำเขาอีอ้าวมันจะถือกันเด้อเอายายามันจะถือกันลูก อืม บ่ต้องมาเด้อทางนี้พุ่นปั่นไปพุ่นปั่นทางนี้มันแคบ ปั่นไป อ้าวผู้ผู้มิวกี้มิวกี้ เห็ดยังอะนะ มิวกี้ดันหญ้าเออ เอาเอาเอาเช็ดเช็ดวันนี้มึงจะไปซาลาวินเนาะกี้เอ้ย อ่ะเช็ดรถวันนี้ อ่าน เป็นชาลวินแล้ว เป็นชาลวินแล้ว เออเวียนหัวเลย ยัง เอาปั้นที่ละลูก อืมใช้ปั้นลูกทิพเอง ปั้นดูลูกเจ้าพลอย ปั้นปั้นปั้น
ปั่นคือหอย
อืมปั้นบ่ไปพลอยใส่
ไปทางคุณ
ไปปั่นคันนะไปลูกไปปั่นให้ปลาลุงเบิ่งดูอีหล่ะปั่นเป็นบ่ ปั่นให้ปลาลุงเบิ่งเด้อถอยถอยเออ หูจักถอยกว่ามิวกี้อีกได้ เอาถึกดีดเอง เออเลี้ยวเข้ามันมาเนี่ย เออเออ เลี้ยว เออ เออเออปั้นลูกปั้น เออเธอหุ่นเอาเช็ดวันนี้เอาเอามิวกี้ฉุกเลยเอาเช็ดงูนะแม่งูนะแม่ ไปตากแดดแล้ว โอ้ <laughs> เอา ชุกชุกโอเคผู้รู้ฮะ
ก่อนเลย ก่อนไปด้วย
ปั้นอันยาวๆคือหมูมันเป็นได้นะฮะเลี้ยวนะแม่ลูกเออเลี้ยวเออ เลี้ยวเออโอ้ผู้ไว้อหลีจับดีๆเหยียบเหยียบคอบักเกอร์เด้อลูก ผู้ผู้ อ่าเก่งอะไรอันนี้ โอ้เอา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  เรียบร้อยหลดล้ม <laughs> ยงขึ้นมาเก่งเก่งบ่ให้เฉย เออบ่ให้เนาะเก่งเนาะเออเจ้า <laughs> จักไปเฮ็ดท่าใด <laughs> เป็นใจอยากหัว เออ ขี้มูกปโลลิปโลโล <laughs> เอาเอาเอาฉุกแฮงเฉยเฮ้ย ฉุกไปบัดเดียวเลย <laughs> โอ้ย ฉุก <laughs> แต่อย่าหัวระวังระวังระวัง อย่า
ระวังระวังตาม เรียกเขาเอาเด้อบอส
อย่ามันฉุกอันเฉยท้าย ย่านฉุกเฉยท้ายรถไทยนี่ก็พอแหง
เอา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  งูออกงูออกงูเขา
เอาอย่าอย่าอย่า
งูเขาออกไปใช้ อยากความแย่ขึ้นมาลูกขึ้นมาเขาห่มมันโต๊ะนะ
มึงเด็กดื้อ
อยากกินหม่ำแยะเลย
อืมมันจะกินมันแยะ
ฮะขึ้นมา
ผู้ไม่อยาก
อยากแห้งอะไร
ไม่แห่
อยากนอนอู้มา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  อยากแห้งอะไรเมื่อกี้
ถอยถอย
ถอยออกถอยออก
ยูกี้มันอยากนอนแล้ว
สบายดีเด้อพี่น้อง
ยูกี้อยากนอนแล้วลูก
มันจะให้มิกกี้สุกแล้วนะ
เอออยากให้มิวกี้ช่วยเพื่อนนะ
นี่มากินนมกัน
โอเคนะพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพาเบิ่งเด็กๆคนปั่นจักรยานเล่นอยากให้มิวกี้ช่วยเบิ่งแน่ ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนเดี๋ยวบ๊ายบายเดี๋ยวแม่สิสุกดอกบ๊ายบาย เออแม่จะไปสุกให้มิวกี้นอนกับลูกมึงนะเพิ่น งามเลย